บอกว่าเสียงในภาษาเกิดขึ้นตรงนี้หมด3ชนิดมีเสียงสระเสียงพยัญชนะและก็เสียงวรรณยุกต์เอาสมุดขึ้นมานะคะทุกคนเรามาดูก่อนนะคะว่าเสียงในภาษามีอะไรกันบ้าง เสียงสระ ในภาษา สมุดขึ้นมาเลยนะคะ เสียงในภาษานะคะประกอบด้วย3ชนิดก็คืออันที่1คือเสียงอะไรคะ มีเสียงสระ ต่อไปเสียงอะไรคะ
วรรณยุกต์
เดี๋ยวเสียงสระเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเสียงอะไรคะเสียงแท้ จำไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวครูจะออกข้อสอบ ต่อไปเสียงอะไรคะ
วรรณยุกต์
เสียง
พยัญชนะ
พยัญชนะก่อนนะคะเสียงพยัญชนะ เสียงพยัญชนะในภาษาไทยมีกี่ตัวคะ
สี่ตัว
ตัว เสียงพยัญชนะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า
เสียงแปร
เสียงแปรวันนี้หนูจริยาเก่งมากเลยนะคะ
ค่ะ ทุกวันเลยค่ะอาจารย์
ค่ะต่อไปเสียงสุดท้าย
เสียงวรรณยุ
เสียงวรรณยุกต์เสียงวรรณยุกต์เก่งมากค่ะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า
กต์ เสียงดนตรี
ทำไมเขาเรียกเสียงดนตรีคะ
ระดับเสียงระดับค่ะมีค่าระดับ
มีระดับสูง ระดับสูงต่ำมีคำว่าอะไรนะคะ
ป้า ป้าป้า
เก่งมากค่ะเดี๋ยวแต่วันนี้เราจะเรียนเรื่องเดียวคือเสียงสระนะคะว่ามีอะไรบ้าง สระในภาษาไทยทราบไหมมีกี่รูปกี่เสียง
20 ลูก3 2 เสียง
จะทดสอบนักเรียนก่อนนะคะว่าออกเสียงสระเสียงสั้นสระเสียงยาวได้ไหมนะคะ ลองฝึกอ่านไปพร้อมครูที่ครูเขียนเลยนะคะ แค่นี้ก่อนเอานะคะพร้อมกันนะคะเด็กหญิงรัชนีนะคะนี่คือสระเสียงอะไรคะ
สระเสียงสั้นค่ะ
ตรงนี้คือเป็น
สระเสียงยาว
ลองฝึกอ่านออกเสียงค่ะ ปา ปา ปี ปี อือ อือ กู กู เต เต แอ แอ โอ นั่นแสดงว่านักเรียนสามารถแยกเสียงสระเสียงสั้นและสระเสียงยาวได้นะคะ
บ่อน้ำน้อยน้อย
นี่
อ่ะ